สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan ป้าฝนตกมาอีกละ หมดมือมื้อนี้นะไม่ได้ไปทางเดิมฝนตกนี่แหละ
เบิ่งเด้อเบิ่ง
นี่ไปเก็บผักมา
อืม
จากคลิปที่แล้ว
แม่เข้าใจว่าสิเอายาวๆเอาสั้นๆน่ะตายเด็ดน้อยเดียวหนึ่ง
บ่เด็ดพอ อืมพูดอ่ะ อืม
อันนี้มันผักกัน
ผักยอดผักไส้ทุกคน
อืม
เอาแกงเสื้อป่าเด้อ
อันอันนี้แม่นอันผักกูดเด้ออันนี้เด้อ
ผักกูด
อันนี้ผักกูด อันนี้ฮะละแม่นมัน
แม่น ผักนอก
ผักนอกเลยที่แม่ที่ซ้อมไว้เด้อ
เก็บได้น้อยนึง
อืม
นี่
ตั้งเอาน้อยอันนี้นะ
ผักนอกเก็บได้น้อยนึง
ไล่แท้ไล่ว่า
อันนี้เราจะเอาไปแกงเสื้อป่าเด้อทุกคนเด้อมื้อแรกนี้เรา
แกงแกงครึ่งหนึ่ง
แกงจะเอาเอาไปแกงเสื้อป่าครึ่งนึงทุกคน
แกงไล่ไล่กับอันนั้น
เฮ็ดแกงป่ากิน แต่ว่าคันเส้นล่ายมันก็ว่าสิขมเกินไปนี่เด็ดเป็นยอดอ่อนๆแบบนี้นำ ผักไส้ทุกคน ผักมะระฮะนะแต่ว่าเป็นผักมะระแบบเป็นตัวน้อยๆฮะนะเป็นมากน้อยๆฮะนะ
คันเพิ่นบ่เห็นให้บ่เสียทิ่มแล้วเฮาไปเก็บมาเอามากินเนาะ
อืม นี่บักงาม เบิ่งมันคือแบบคันคันมันบ่ขมนี่เอาไปซุปเนาะ แต่ว่ามันขมเลยนี่ทุกคนมันมีรสชาติที่ขมผู้เดิมมักขมจึงกินได้เด้อผักชนิดนี้เด้อ
ลูกอันเอาใส่ปลาแดกอันเด้ออันเฮ็ดให้มันสุกๆล่ะ
อืม แม่น
ฮึผักเสื้อลาน
เฮ็ดปลาแม่น นี่มึงไหม งามๆอันนี้แม่จันกำลังซองผักนอกทุกคนอันนี้ก็ผักกูดไปเก็บมามึงไหม พวกเราบ่อยากให้ผักมันปนกันนะก็เลยเอาท่งไปนำท่งยางไปนำ
แม่นมันมันคันปนนี่มันเป็นขี้ดินเด้อตัวนี้
แม่น
อันนี้ปะไว้นี่
นี่ เดี๋ยวน้องอูซี่ไปแกงผักก่อนทุกเออแกงปลาเสื้อผักก่อนทุกคนแกงปลาเสื้อผักใส่เนาะ พอดีฝนก็เริ่มตกมา บรรยากาศเบิ่งไหม บรรยากาศโอ้ยกองกระมัวแท้นี่ บรรยากาศ บรรยากาศทุกคนเบิ่งไหม ฝนกำลังตกลิ่นแนวนี้แหละเป็นแนวนี้ทุกมื้อ ช่วงนี้นะ <laughs> เป็นแนวนี้ทุกมื้อ เบิ่งบรรยากาศน้องอูซีแกงผักเด้อทุกแกงป่าเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนก่อนเนาะเบิ่งไหม งานอยู่ได้ถึงมันสิตกกะได อันนี้เป็นป่าที่น้องอูจะแกงมื้อนี้เนาะมีมีปลามันเหลือตู้เย็นหนนะทุกคนซื้อมาเต็มโดนแล้วแบบมันเหลือบุเก็ตกินบ่หมดจักเทื่อมีปลากดสองตัวอันนี้ก็เหลือเป็นปลาคีรามมาทุกคนเนาะน้องอูเอาขี้ออกเด้อบอกเอาขี้ออกมันสิขมเนาะคั่วเอาขี้ออกเนี่ยแล้วก็สิแกงเซอร์ผักไส้ผักอันนี้เนาะทุกคนเนาะนี่คือบอกเลยอะแซ่บแซ่บไปทุกคนเดี๋ยวน้องอูเซียให้เบิ่งเด้อคันถ้าบ่อยากเอาลองไปเฮ็ดกินเอาลองไปได้เฮ็ดได้เด้อทุกคนเด้อ นี่เฮ็ดแบบแกงแบบคืออยู่ไฮ่อยู่นาสิฮะนะแซ่บแซ่บได้แกงแบบนี้นะ อืม โอ้บรรยากาศคักขนาดทุกคน โอ้มักมักในยามฝนนี่ แต่ว่ามักมักแด้บ่มักแด้คันสิว่าก็ได้คันสิว่ามักหมดก็ว่าบ่แม่นเพราะว่า สร้างมันเปียกแต่ว่ามักบรรยากาศมันแบบท้องฟ้ามันเป็นแบบนี้หั้นนะ แต่มื้อนี้บ่แดดจักหน่อยเลยได้มื้อนี้นะมืดแบบนี้แหละ จนฮอดตอนแลงมานี่แล้วก็ฝนตกนี่ อีกเดือนนึงก็ได้ไปดำนาแล้วทุกคนนี่ ตุกน้ำเฮาเขาสิมาหายไปกิน <laughs> อยู่เหือ
เออคิดว่าของของบ่มาว่า
อยู่ห้อง เอาไว้ไปกินยากลางคืน เพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วเมื่อเหือแล้วมันต้องได้กินยาอัน บำรุงครรภ์นะทุกคน เออ แกงเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อแกงคือแบบ แกงแบบนี้เราคิดฮอดตอนนั้นไปนาแต่กี้ละอันนะเคยไปใส่ไปใส่หมองอะได้ได้ปลากดค่ะทุกคน นี่ ไอ้น้องอู้สิใส่หัวสีไข่มักเพชรน้องอู้ใส่แบบนี้เด้อแล้วเอามากัดกินทุกคนแล้วก็ใส่เกลือเนาะ นี่ใส่เกลือลงไป เฮ็ดน้ำฟดๆ แบบนี้ แล้วก็สิใส่ปลาแดกเนาะ แกงใส่ปลาแดก ปีหน้านี่ได้เจออโต้ไปนาแล้วปีหน้านี่ ปีหน้านี่สิไปเฮ็ดสวนยางอยู่นาเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า ดินท่านนั่นดินพ่อตู้ปั่นให้หัน สปีก็ปลูกยางแล้วสกุลก็ปลูกยางแล้วคันเฮาบ่ปลูกเฮาเฮ็ดอันอื่นมันก็บ่ได้หั้นนะเพราะว่ามันห่มละหั้นนะ ก็เลยว่าปีหน้าสิได้เจออโต้ไปนาแล้วปีหน้านี่ ปีหน้าไปนา ไปเฮ็ดสวนยาง ไปก็ได้ไปพักอยู่นำมันเที่ยงอันแม่น้องตุ๊กค่ะล่ะทุกคน ไปก็ได้บ่ได้เฮ็ดเที่ยงเองแล้วเนาะแม่เนาะ เออ ดังไฟให้ลุกให้หม้อมันฟดก่อนจั่งค่อยสิเอาปลาใส่ นี่ โอ้ยฮ้อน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  เอาปลาลงก่อน แกงแบบบานๆเลยทุกคนเด้อ นี่ เอาปลาลงแบบนี้ นี่ ต้มให้มันสุกก่อนเด้อ ต้มให้มันสุกๆก่อนเราค่อยเอาผักอันนั้นลงแล้วปรุง เอาผักใส่ลงแล้วปรุงทุกคน อันนี้น้องอู้ก็จะเอาแป้งนัวใส่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เอาแป้งนัวใส่มันแซ่บ หนึ่งสองสาม พอละ น้องอู้ก็สิปิดฝาหม้อ นี่ ปลานี่ก็มันสิสุกแห้งอะทุกคน นี่ ผักที่น้องอู้เก็บมาน้องอู้ก็สิใส่ไปเลยเนาะ นี่ นี่ ผัก ผักไส้ทุกคน สีขมๆ มันสีขมๆหน่อยหนึ่ง ขมหลายแหละบางคนบ่มักก็ได้ กูสิปิดไว้ก่อนบัดนี้ นี่ เฮ็ดไฟลุกๆแกงจังแซ่บ เฮ็ดไฟลุกๆแกงจังแซ่บเนาะ นี่ ซีมันก่อน ได้บ่ อืมบักแซ่บๆ บักแซ่บๆเลย ได้อะเด้อแกงแบบนี้เด้อเอาลงเลยบัดนี้นะ เฮ็ดแกงปลาแล้วละแกงปลาที่พักแล้วละมื้อนี้น้องอู้สิมาคั่วผักกูดเด้อทุกคนเด้อผักกูดที่น้องอู้ไปเก็บมาแต่คลิปที่แล้วนี่แหละ คั่วแบบ คั่วประมาณถ้วยนึงสินะ โอ้น้ำมันหลายโพดบ่นี่ น้ำมันออกเลยก่อน น้ำมันน่าจะหลายโพด หอมหอม คั่วผัก หอมหอม นี่ เอาผักลงไปทุกคน ผักนี่จะเป็นผักแบบธรรมชาติธรรมชาติเด้อ เป็นผักที่แบบ เก็บมาตามสวนตามป่าตามดงทุกคน ใส่ซอสหอยลงไป อุ้ยใส่น้ำตาลเลยเนาะ ตับหน่อยนึง ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่ซีอิ๊วเนาะ พอละ ย่านเค็ม ย่านเค็มแล้วบ่นี่ อืม แซ่บหอมๆ คักๆคุณนะ พอดีแซ่บ คั่วแบบนี้ ไปเลยพ่อกับมา ได้ได้นี่ อ่ะทุกคนเนาะเจอกันตอนกินข้าวเด้อ นี่แล้วแล้วทุกคนคั่วผักกูดแจ่วแล้วก็แกงปลาที่ผักไส้นะทุกคนเนาะเฮ็ดแบบแกงบ้านๆแบบเนี้ยทุกคน โอ้พ่อจ้อย
เออ
อู้เฮียนเฮ็ดทุกคนเป็นกินตามวาด
มื้อหน้าเฮ็ดก้อนใหญ่กว่านี้ก้อนน้อยก็เอาพอกับปั้นนี่จะสอง
อืม
วันเป็นลมผมกินยากินยา
แซ่บบ่แม่
อืมเราเนี่ยเขาก็
เอาเด้อ
นับ
เนี่ย
นับเออเออกินเขาแล้ว
ได้ไปแห้งเป็นปุ่งใส่
อืม แกงเนี่ยผักผักไส้ ใส่ปลา มันชื่อคมๆนะ
แกงไปเดี๋ยวนี้ไปกินอยู่ป่า
แม่กินอยู่ให้อืมใช่ไหม
แต่ปุ๊บ
แต่คันท้าคนผมมันชื่อคมแห้งเลย อืม
ได้มันมากกว่า
วันน้าไปนาเก็บมาอีกก่อน
แม่สิซองมีดมาสิเก็บค่านี้ไปเบิ่งบัดอันจุ่มลูกเก็บแล้วเอาลำยอนน้อยๆโอ้ ซอกมีดแล้วนะ อยู่เลือกเจ้าเลือกเจ้า
เอาน้อยๆมาแล้วก็เซอร์เลยบริซ้อม อืม รับหมูซอกกับแซ่บเนาะ มันก็คั่วผัก
อืมแซ่บ
ใช่ป่ะ
แซ่บแก้ว
คั่วผักกูด
แล้วก็กูก็แซ่บ
อืมผักกูดกับแซ่บ
กินแจ่วค่ะ
ตะกี้ไปนาแกงแบบนี้เรากินทุกถ้วยเกือบว่าทุกถ้วยบ่วะ เดี๋ยวแกงยอดผักไส้แกงยอดผักมักไส้ตลอด คำพูดบ่มักนี่ขมนี่นะ
อืม เพราะเฮ้ย เบิ่งอันแม่เบี้ยไปพูดเฮ้ยตัวยาว
ก็ว่าแล้วบ่
บ่พูดกับแซ่บ
บางเพชรก็เสิร์ฟเป็นหน่วยเนี้ย บ่ได้เผ็ดจ้ะ
ผักนี้คือท้องขึ้นมาพอ
ลาบหมูยอดเสียป้า
แม่ตัดกินบัง ก็จะเป็น มีส่วนไปบักต้นกล้วยออกจากอัน ต้นมันดอกของเรา
ถ้าสีป้ายเนื้อมันแน่นนะ
อย่างนี้
อืมปลาบอกก็แซ่บปลานี่เลย
นี่แหละ
อันนี้ตัวนี้กินอันนี้ก็อันนี้ตัว <laughs> คมนี่เนาะ
อันนี้กินบ่ได้ตัวนี้ อืม นี่ต้องมักอันนี้
อันนี้น้อยตัวมากคน
แซ่บ
อันนี้จักเอาเด้อ
ๆตำแจ่ว
เอากันเลย
อืม
ขมอ่ะ
มันส้มคักเนาะ
อืม
ส้มแบบแซ่บ
เนี่ย
ขมแบบแซ่บๆแต่ถ้าคนบ่มักนี่กินบ่ได้จักหน้อยเลยเนี่ยเพราะว่า
คุ้มนะ
อืมขนาดเฮาผู้มักนี่เฮายังกินเฮายังรู้สึกว่ามันขม
คนจะว่าแซ่บบ่
นี่แหละเขาว่าคนมีรสชาติ
อืม
คนคนมีความหมาย จึงอยากวิเคราะห์มันจะสิวิเคราะห์เป็นลักษณะเลย ความแซ่บของมัน คันคมกินบ่ได้ยังวิเคราะห์ได้โอ้ยบ่ไหวกินบ่ได้คมเม่งกันนี่โอ้แซ่บนี่จัก เจ้าขนาดฉันได้เทียบความแซ่บ
ขมแซ่บ ขมแซ่บ
คนกินผักขมกระเดาฮะ พวกบางคนก็ว่าขม
แม่กับมักอันคงเวลาแม่กับมักนะ
ผู้กินได้ก็คือแบบแซ่บไปเลยแหละ มือดองอะขมกระเดาพัดบ่พัดบ่เป็น
แล้วมันก็เป็น
อืม แล้วดองมันต้องเป็น
มันตุ่มเนื้อมันมันบาน
อืม แต่ว่าแกงอันนี้ต้องฮ้อนๆแล้วมากินเด้ออย่าเฮอเย็นเฮงเย็นแล้วมันขม จนแบบสูดกลืนบ่ได้พุ่นนะ
<laughs>
เริ่มที่เย็นแล้วเริ่มขมมาเนี่ย
กินเยอะเนี่ยหาใครที่อิ่มนะ
<laughs> ตอนแซ่บแล้วบ่ขมเนาะ นั่ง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 
บ้านดาวที่ยังไปบ้านมายาวสวน เบิดบ้านมีแต่สวนอันนี้แหละ ทางเต็มหัว หัวไผหัวมันนี่ได้เอากันไว้ เอาปิดไปขาย
กินไปค่ายได้ค่ายแล้วก็
เอาหมากมันเขาไล่เป็นกิโลเนาะ
อืม
ยอดมันเฮ็ดเป็นกำมัดห้าพันห้าพัน
อืม
อยู่เวียงพักกันมัดค่ายให้แล้วบ่
ลวกกับหมก อันนี้แม่ซื้อป่ะ
อืม
เสียมมันเป็นเสียมดำเหมือนเล็กมันมีอันอันเดิมมันโยดลงขนาด พังแล้วตุ๊บเลย
ต้องเป็นลำเงาเลย อืม
บออันนี้มันมาด้าน
เป้ขึ้นไปทางเป้เป้เขาก็ว่างไว้อยู่พวกตองไม่ดูเลย
โอ้ยอย่าบอกเปมา
เป็นไง
เอากระเป้ขึ้นอีกเอ่ยมืออื่น เอาไปเอาทอดออกวางไว้ก่อน
เดี๋ยวเป็นยาก เป็นยากเดี๋ยวก็ได้
ไปค่อยขึ้นเขากับบุมีเป้เลย เดี๋ยวจะมาก็อิ่ม
เจ้าสิเป้ย่างไปล่าบ่ได้หรอ
อ่ะ มืออื่น
ย่างคือเจ้าอยู่เทิง อะไรนะแล้วลงเอาเป้ลงมาเอาเป้ไปไว้ให้ เป็นคือถึงนั่นน้องจะย่างล่าคือเมื่อ
อืมขมขมเริ่มขมละ
บัดมาลงมาแล้วเอาเป้ลงมา
กินแล้วเริ่มขมมาได้อิ่มก็เริ่มขมมาได้ปะเนี่ย
เธอหน้าเจ้าก็ต้องเอาปะไว้เอาไปจะพลิกออกมา เอาเป้มา เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอา
ครับ
กินข้าวแล้วเมื่อคืนนี้แล้วก็พากัน ไปแยกย้ายกันไปนอนเนาะเพราะฝนตกหนักทุกคนมันถ่ายคลิปต่อบ่ได้เนาะฝนตกเมิดคืนหากับมาเช้ามื้อเช้านี่มื้อเช้านี่ก็ยังบ่เช้าดีซ้ำนะแม่ก็บ่ได้ไปสวนซ้ำเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าแม่บ่ได้ขึ้นสวนแต่ว่าแม่หันไปสวนยางกับพ่อสิหันพากันไปลิ้นอยู่สวนยางพุ่นแหละเพราะว่าเวลาเพิ่นว่างบ่มีเวียกนะเพิ่นก็สิพากันไปสวนเป็นนอนไปลิ้นอันใดอยู่สวนบ่ทุกคนมื้อนี้เบ้าใหม่ก็มาเฮ็ดเวียกให้เนาะแม่เบิ่งบรรยากาศหลังบ้านน้องอู้ก็คืองามงามทุกคน แบบฝนมันตกมืดมื้อมืดเว้นน่ะน้องอู้ก็ไปใส่บ่ได้เนาะทุกคนเนาะแบบ ถือพาท้องใหญ่แด้แล้วก็ อันไปใส่มาใส่ยากแด้พอดีแบบ บ่มีคู่ค่ะนะบ่มีคู่ไปแด้แล้วก็ตัวย่อยบ่อยู่แด้แล้วก็บ่มีคู่ไปแด้ ไม่อยากหูอื้อว่ะ หูอื้อแต่เศร้าละ อัน บ่มีคู่ไปแด้ตัวย่อยกับบ่อยู่แด้แม่ก็บ่ให้ไปแด้เพราะช่วงนี้มันหน้าฝนมันไปใส่มาใส่ยากมันมันมืดหั่นน่ะก็เลยว่าบ่ได้ไปทางไหนอู้ก็อยู่แต่เฮือนทุกคน <sighs> อยู่แต่เฮือนบ่ได้ไปใส่ บรรยากาศอยู่บ้านน้องอู้ก็แบบดีดีเลยทุกคนแต่ว่าก็สิพยายามแบบถ่ายคลิปลงทุกมื้อให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่าสิไปซื้อจากกับแว่ก็ยังบ่ได้ไปซื้อซ้ำเดี๋ยวมื้อนี้แหละสิไปซื้อก่อนเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปเนาะบ่ได้ไปตลาดเดี๋ยวมื้อนี้สิไปตลาดแล้วสิไปซอกซื้อมาก่อนทุกคนก็บ่แน่ใจว่าราคามันสิอันนึงเท่าใดทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนเนาะ พูนเบิ่งไหม คักคักทุกคน อืม บรรยากาศ บรรยากาศบ้านน้องอู้ทุกคน ต้นมันต้นก็ใหญ่ละเด้อต้นมันต้นก็ใหญ่ละเป้าหมายเพิ่นก็มาก่อมาก่ออันนั้นให้ นี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนเด้อว่าน้องอูจิพาทุกคนไปใส่ไปเฮ็ดหยังเนาะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอูเด้อบ๊ายบาย